สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ แปดร้อยห้าสิบห้า นะวันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna Sea กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้ก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ Luna Sea อยู่ สาม เรื่องนะฮะแล้วเกี่ยวข้องกับ เอ็กซ์ อาร์ พี นะฮะอยู่หนึ่งเรื่องนะเรื่องแรกนะก็เป็นกระเป๋านะฮะที่ลงท้ายด้วย เจ็ด เอฟ หกหก นะก็ได้มีการเผา Luna Sea นะไปทั้งสิ้นนะหนึ่งร้อยหกสิบล้านลูน่านะฮะก็เป็นการเผากระเป๋าใบนี้เผาบ่อยมากนะฮะจนไม่รู้ว่าเป็นกระเป๋าของใครนะอันนี้ก็เป็นข้อที่หนึ่ง วันนี้เองนะก็จะมีการอัปเกรดระบบนะฮะเป็นการพัฒนาอัปเกรดระบบของ ทีมนะก็เป็นเรื่องการดูแลระบบก็ให้อัปเกรดไปนะฮะวันนี้เซรามิกนะก็ประกาศว่าจะเสนอแผนการ peg เนี่ยในวันที่ห้าธันวาคมนะฮะปีนี้นะส่วนชุมชนจะโหวตให้ผ่านหรือไม่ก็สุดแท้แล้วแต่ชุมชนนะเดี๋ยวเราไปดูกัน อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องนะฮะประเด็นการอุทธรณ์นะฮะของคดี Ripple หรือ เอ็กซ์ อาร์ พี หลายคนก็สงสัยว่าเป็นการอุทธรณ์ในประเด็นไหนต้องบอกงี้นะฮะว่าการอุทธรณ์ตรงนี้เป็นการอุทธรณ์ในประเด็นค่าปรับนะฮะไม่ใช่เป็นการอุทธรณ์ว่าเอ่อ เอ็กซ์ อาร์ พี เป็นหลักทรัพย์หรือไม่ไม่ใช่นะฮะเป็นการอุทธรณ์เฉพาะจำนวนค่าปรับนะฮะแล้วเซกเองก็ยังไม่ได้ยื่นนะเอกสารลำดับที่สองนะมันเหมือนเป็นการอุทธรณ์เพื่อไม่ให้คดีขาดอายุความนะเขาเรียกว่าอุทธรณ์กักนะอันนี้ก็ว่ากันไปนะส่วนถ้าเกิดเขาไม่ยื่นเอกสารเนี่ยภายในกำหนดเวลาเนี่ยก็คือแก้ไขหรือเพิ่มเติมเนี่ยนะอาจจะมีประเด็นปัญหาทางกฎหมายอันนี้ก็เป็นเรื่องระเบียบวิธีพิจารณาของศาลสหรัฐอเมริกานะเราก็ไม่ก้าวล่วงแต่ที่แน่ๆก็มีคนบอกว่าเฮ้ยนะเออชุมชนเนี่ยอย่าแตกตื่นมันกันเกินเหตุนะว่า เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยมีการอุทธรณ์ในอะไรนะก็อุทธรณ์เฉพาะประเด็นค่าปรับหมายความว่าเขามองว่าค่าปรับมันน้อยไปแค่นั้นนะนะฮะแต่ไอ้ประเด็นว่าเป็นหลักทรัพย์หรือไม่มันจบแล้วนะอันนี้ก็ต้องว่ากันไปมิฉะนั้นแล้วนะเอ่อ Bitwise เขาคงไม่กล้าที่จะยื่นนะขอเอ่อ spot นะ เอ็กซ์ อาร์ พี นะ อี ที เอฟ หรอกนะเพราะว่าไอ้ประเด็นเรื่องเป็นหลักทรัพย์หรือไม่มันจบไปแล้ว เรามาดูกันนะฮะเรื่องแรกนะก็อย่างที่เรารู้กันนะฮะที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะว่ากระเป๋าที่ลงท้ายด้วย เจ็ด เอฟ หกหก นะคือกระเป๋าใบนี้เนี่ยมันมีการเผาอยู่เรื่อยๆก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะไอ้การเผาตรงนี้เนี่ยเกิดจาก Terraform Labs เขาส่งมาเผาหรือเป็นของใครเพราะว่ากระเป๋าใบนี้ก็ไม่ได้มีการ เค วาย ซี เอาไว้นะฮะกระเป๋าใบนี้ก็ยังโนเนมอยู่แต่มีการเผาอยู่เรื่อยๆ ก็ลินทีละร้อยสองร้อยอ่ะนะฮะแต่เมื่อวานนี้เนี่ยด้วยการลินตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้นะมีการเผาโดยค่าธรรมเนียมเนี่ยไปประมาณยี่สิบห้าล้านอ่ะนี่ก็ว่ากันไปนะส่วนวันนี้เองนะก็จะมีการอัพอัปเกรดระบบนะอัปเกรดนะฮะ V สามจุดหนึ่งจุดหก จุดเยอะเหลือเกินนะเออเราก็จำเพียงแค่ว่าเออมันก็เป็นการอัปเกรดระบบอะนะเอาแค่นั้นนะ อีกสองชั่วโมงข้างหน้านะก็พรุ่งนี้ก็น่าจะกลับมาใช้งานได้ปกติอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งฮะก็ตัวนะทวิตเตอร์นะซึ่งไม่รู้เป็นตัวของเซรามิกหรือไม่เนี่ยแต่เขาก็เป็นคนเอ่อทวิตนะเอ่อเกี่ยวข้องกับแผนการ peg เอ่อของคุณเซรามิกนะซึ่งข้อเสนอนี้เนี่ยนะคุณเซรามิกเองเนี่ยเขาบอกว่า เออเป็นการแถลงข้อเท็จจริงนะวันที่ห้าธันวาคมนะก็คือห้าธันวาคมของปีนี้เนี่ยนะฮะเขาจะเสนอข้อเสนอเออ Ceramic Repeg นะโดยการตรึง USTC ที่หนึ่งดอลลาร์นะฮะเข้าไปสู่ <coughs> เข้าไปสู่นะการเอ่อการโหวตนั่นแหละฮะการโหวตในชุมชน ไอ้ส่วนว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยชุมชนจะตัดสินใจยังไงก็ว่ากันไปนะอันนี้ก็เป็นการแจ้งให้ทราบนะล่วงหน้านะส่วนแผน peg เนี่ยอย่างที่บอกนะฮะว่ามันจะมีทีมนะที่เอ่อให้ความเห็นทั้งสิ้นเนี่ยหก หกความเห็นนะความเห็นที่มีให้ความเห็นอยู่เนี่ยนะฮะบูไฟนะเขาก็รวบรวมเอาไว้ให้นะเสร็จแล้วประเด็นปัญหาก็คือว่าแผนไหนจะผ่านนี่อีกเรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่ง ตัวเขาเองเนี่ยนะฮะทวิตเตอร์ท่านนี้เนี่ยนะเขาก็ตอบคำถามชุมชนอย่างมากนะ เขาก็บอกว่าหลักประกันหรือทุนสำรองเนี่ยถ้าเกิดมันน้อยเกินไปเนี่ยความผันผวนมันก็จะมาก แต่ชุมชนเราก็ผันผวนหนักๆเราก็สนุกใช่ไหมเราก็สนุกนะฮะเพราะว่าทุกคนก็ตั้งออเดอร์ไว้ใช่ไหมเออแต่ถ้าเกิดนะฮะมันมีหลักประกันเยอะนะก็ผันผวนน้อยนะ ผันผวนไปแค่หนึ่งดอล นะฮะหรือผันผวนให้ลูน่าหนึ่งบาทเราก็เฮ่แล้วนะฮะฉะนั้นก็ว่ากันไปสำหรับการตอบคำถามอันนี้ก็เป็นความกาวนะอาจจะทำให้นะราคาของตัวเอ่อ USTC พุ่งขึ้นรับนะความเห็นตรงนี้อ่าว่ากันไปเนาะอันนี้ก็เป็นความเห็นของเอ่อทวิตเตอร์ท่านนี้นะฮะอีกเรื่องหนึ่งฮะ เออเป็นทวิตเตอร์ของคนตุรกีหรืออินฟลูเอนเซอร์ของชาวตุรกีนะ เขาก็บอกว่าย้อนอดีตนะไปในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะฮะ ในวันที่ สิบสอง เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง หรือ สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะฮะ เอ่อ USTC เนี่ยนะมีอุปทานหมุนเวียนอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่มันก็เท่ากับเม็ดเงินนะที่มันจะเข้าเอ่อ คือมันเป็นเม็ดเงินนะก้อนเท่าๆกันกับการอะไรนะการคืนของ เอฟ ที เอ็กซ์ เหมือนกันนะ เอฟ ที เอ็กซ์ ก็คืนเงินให้กับลูกค้าเนี่ยนะ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเช่นกัน อันนี้เนี่ยก็ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเช่นกันนะดูมันจะตรงกันเนาะประเด็นปัญหาก็คือว่าไอ้ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหมายความว่ามันมีอุปทาน อุปทานนะอุปทานเนี่ย หนึ่งหมื่น นะ หกพัน ล้านดอลลาร์ USTC USTC นะ แล้วปัจจุบันล่ะ USTC เรามีเท่าไหร่ USTC เรามีแค่ แปดพัน ฮะ ไอตอนนั้นน่ะ หนึ่งหมื่นหกพัน นะนี่มันหายไปครึ่งหนึ่ง มันครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือ เอ่อ มันถูกมิ้น เอ่อ มันถูก มันถูกขายใช่ไหมฮะ พอขายครึ่งหนึ่งของ USTC เนี่ยนะ เอ่อ จากไอ้ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน USTC เนี่ย มันก็เลยไปเป็น Luna C ไอ้ตรงนี้นั่นแหละนะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ่อ ตอนนั้นที่มันมีการโจมตีระบบใช่ไหมฮะ ก็คือมันมีการขายทุ่มขาย USTC นะฮะ แล้วก็ Luna C มันก็เลยมิ้นตัวเองขึ้นมา เพราะมันต้องไปเผา USTC เพื่อมามิ้นเป็น Luna C มันก็เลยหลุด peg อย่างรุนแรงนะ เพราะว่ามันมีการเทขาย USTC ครึ่งหนึ่งนะ ถ้าเกิดคุณย้อนดูนะ ไอเนี่ย เห็นไหมฮะ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านนะ ยอดเดียวกับ เอฟ ที เอ็กซ์ เลยเนาะ อืม และไอคนที่โจมตีเองก็เห็นว่ามีความเกี่ยวข้องกันด้วย อันนี้ก็ดูดูกันไปนะ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งฮะ ก็อย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้นะ ในช่วงแรกว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะ ไอ้การยื่นอุทธรณ์นะฮะ ของตัว เอ่อ เซกนะ ต่อคดีของ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ย มันไม่ได้เป็นการอุทธรณ์ในประเด็นที่ว่า เอฟ ที เอ็กซ์ เป็นหลักทรัพย์หรือไม่ แต่มันเป็นการอุทธรณ์จำนวนค่าปรับ ต้องบอกก่อนนะฮะ มันเป็นการอุทธรณ์จำนวนค่าปรับ คือศาลเนี่ย ท่านตัดสินจำนวนค่าปรับว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ จะต้องจ่ายเท่าไหร่นะฮะ แล้วเขาก็เลยยื่นอุทธรณ์นะจำนวนตรงนั้นนะ จำนวนตรงนั้นหมายความว่าไอ้ไอ้ประเด็นเป็นหลักทรัพย์หรือไม่มันจบไปแล้วนะ คืออันนี้มันเป็นปัญหาก็เหมือนเอาง่ายๆนะ คือตัว ตัว Terraform Lab เนี่ยนะฮะ เอ่อ สมมุตินะ ไอ้ตอนที่เขายินยอมที่ว่าจะจ่ายค่าปรับไม่จ่ายค่าปรับอะไรนั่นนะนะฮะ แล้วตัว Terraform Lab เขาทำสัญญายอมว่ายอมจ่ายทั้งหมดเพราะเขายื่นล้มละลายไง ก็คือ คือฉันไม่มีจ่ายหรอกนะฮะ ถึงฉันจะตกลงไปมันก็เป็นหนี้ เป็นหนี้ในกระดาษอะเป็นหนี้ในกระดาษที่ฉันนอนบนฟูกนะประมาณนั้นนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยของเซกเนี่ยเขาไม่เหมือนกัน ไอ้ของตัว เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยมันไม่เหมือนกัน เพราะบริษัทเนี่ยเขายังเปิดกิจการอยู่ แล้วเขายังดำเนินกิจการอยู่ ฉะนั้นเขาต้องไฟท์เต็มที่นะฮะ เพราะว่าเขาจะเสียเงินเท่าๆกับ Terraform Lab ไม่ได้ เพราะมันมีการหยิบยกประเด็นของ Terraform Lab เนี่ยนะ ไปเสนอต่อศาลในวันที่ เจ็ด สิงหาตอนนั้นด้วยนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เออก็ดูกันไป อันนี้เป็นประเด็นเรื่องค่าค่าปรับ นะฮะ ไม่ใช่นะ เออ ว่าเป็นหลักทรัพย์หรือไม่นะ อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจใหม่ ไม่ใช่ไปตระหนกกันเกินสมควรนะ เออ แต่ว่าคนในโลกคริปโตก็เป็นกุ้งเต้นอยู่แล้ว ตาม เอ่อ การตั้งชื่อนะ ก็ชอบดีเหมือนกันนะ กุ้งเต้นคือมันดีดดีดไปดีดมานะฮะ ฉะนั้นเนี่ย เราก็ไม่ต้องทำตัวเป็นกุ้งเต้นนะฮะ เราก็นิ่งๆไปนะ เอ่อ อย่างที่บอกฮะว่าเขาอุทธรณ์เนี่ยเฉพาะปัญหาข้อ เอ่อ ข้อกฎหมายว่าด้วยค่าปรับเท่านั้นนะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อ่า นี่ตัว เอ่อคณะผู้สอบสวนนะอันนี้เป็นคณะผู้สอบสวนนะ เขาก็บอกว่า เออถ้าเกิดอันนี้มันสอบสวนในเดือนตุลามันก็สนุกเหมือนกันนะนะคือตอนนี้เนี่ยนะทรัมป์เนี่ยกับอีลอนเนี่ยเขาจะไปปรากฏตัวในจุดที่เขาเออที่ตัวทรัมป์โดนยิงนะโดยเขาจะไปปรากฏตัวเพื่อให้เป็นกระแส ต้องบอกงี้ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็พยายามที่จะก่อข่าวนะทำให้ดึงกระแสเข้ามาไอ้ฝั่งหนึ่งก็ฝั่งทรัมป์เองเนี่ยก็พยายามดึงกระแสว่าเนี่ยส่งเงินไปช่วยสงครามแต่ไม่ช่วยน้ำท่วมนะอีกอันหนึ่งก็นะฮะมีการสอบสวนในสภาด้วยโดยตอนนี้เนี่ยคณะผู้สอบสวนสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะบอกกมลาแฮร์ริสปล่อยให้ภัยคุกคามความมั่นคงนะฮะก็คือให้มันมีคนข้าม ข้ามแดนเข้ามาแล้วสร้างความกลาโกลาหลและเป็นผู้ก่อการร้ายนะอันนี้ก็เป็นการตั้งข้อกล่าวหานะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อกล่าวหามาในวันที่สาม ตุลาเนาะก็ใกล้แล้วสิฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมาให้ถ้อยคำไหมอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องความไม่สงบของอิสราเอลนะตอนนี้ไบเดนก็ออกลงที่จะไปคุยว่าเฮ้ยอย่าไปยิงคลังน้ำมันนะเพราะว่าถ้าไปยิงคลังน้ำมันเนี่ยน้ำมันมันขาดใช่ไหมมันก็จะเกิดปัญหากับอเมริกาด้วยอันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่ง อย่างที่บอกฮะว่าอีลอนเองเนี่ยเขาก็นะเออ ค่อนข้างที่จะไฟให้กับทรัมป์นะไม่ว่าจะเป็นเอ่อการปกปิดนะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งโดยไม่ได้ลงทะเบียนก็คือไม่ใช่คนไม่มีบัตรประชาชนไม่มีอะไรเงี้ยนะฮะมาเลือกตั้งเขาเรียกว่าบัตรผีนะคือโนเนมมาเงี้ยอันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งซึ่ง อีลอนก็ไม่เห็นด้วยนะอ่านี่ก็ว่ากันไปเนาะเอออันนี้ก็เป็นพูดถึงว่าตอนนี้เซกเนี่ยยังไม่ได้ยื่นนะแบบฟอร์ม C นะเออให้ครบถ้วนบริบูรณ์เป็นครั้งที่สองนะซึ่งเป็นรายละเอียดที่เขาจะต้องอุทธรณ์ประเด็นปัญหาก็คือว่า เขาจะเขาจะเขาจะยื่นไหมนะเพราะว่าเห็นว่ามีการประชุมเอ่อกรณีพิเศษอยู่นะอาจจะถอนอุทธรณ์ก็ได้นะก็ดูดูกันไปหรือถ้าเกิดจะยื่นเพราะว่าการยื่นตรงนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่ามันเป็นการยื่นกัก ยื่นกักตรงไหนยื่นกักตรงที่ว่ามันจะพ้นระยะเวลาอุทธรณ์นะไอ้คนที่ยื่นเนี่ยนะ เออไอ้คนที่ยื่นนี่ก็ลาออกนะปัญหาก็คือดูกันไปนะอย่างที่บอกฮะว่าอีลอนเนี่ยประกาศว่าเขาเนี่ยนะฮะจะไปร่วมกระทำนะในจุดที่เขาถูกยิงนั่นแหละนะฮะในวันที่ห้าตุลานี้นะเออเพื่อเป็นการปรากฏตัวเพื่อให้นะกระแสนะของทรัมป์ติดอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็เป็นข่าวสารเอ่อรายวันประจำวันนี้นะซึ่งแผนเป๊กของเราอย่างที่บอกฮะก็ดูดูกันไปนะ ตอนนี้เนี่ยนะฮะมันก็คือคือข่าวของ Luna Sea มันต้องเงียบอยู่แล้วเพราะเหตุว่ามันจะไม่พ้นกำหนดเวลาที่ Terraform Labs เนี่ยเปิดให้คนโอนทรัพย์สินในสะพานฉะนั้นคุณจะไปหวังว่าเฮ้ยมันจะต้องมีข่าวอันนั้นอันนี้คือทุกคนเนี่ยเขาก็ ทำไงได้มันมีกำหนดกำนาชัดเจนเนาะมันเป็นกำหนดกำนาที่ปรากฏอยู่ในคำพิพากษาและแผนที่ศาลเห็นชอบฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเดินไปตามนี้ต้องอดทนนะฮะเพราะว่ากำหนดกำนาชัดเจนมันก็อยู่วันที่สามสิบตุลาไอ้ตรงนั้นเนี่ยก็คือจะเผาแน่เท่าไหร่นะเผาเท่าไหร่อุปทานเหลือเท่าไหร่นะฮะพออุปทานเหลือเท่าไหร่นะเหลือเน็ตเน็ตแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยไอ้พวกบรรดานะฮะคนที่เป็น dev นะที่จะ peg เนี่ยเขาก็ต้องคำนวณละมันก็จะมีแผน peg ออกมาในเดือนพฤศจิกาเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะฮะไม่ว่าจะเป็นแผนของตัวเซรามิกเองนะฮะที่เอาแน่นะแล้วก็มีโอกาสที่จะตรึง USTC ที่หนึ่งดอลลาร์แน่นะอันนี้ประการหนึ่งอีกประการหนึ่งก็ต้องดูแผนของเอ่อเทพประธานนะไอ dev สามคนเนี่ยที่อยู่ดีๆก็โผล่มาจากในอากาศนะอีกเรื่องสุดท้ายฮะเป็นเรื่องที่หลายคนก็ถามผมเยอะมากเลยเนี่ยมันมีการขโมยดวงเอ่อได้เหรอผมก็เลยบอกว่า คืองี้กรรมดีกรรมชั่วของมนุษย์เนี่ยนะเออมันขโมยกันไม่ได้หรอก มันก็เหมือนคนกินข้าวอ่ะคนทำกรรมดีอ่ะสมมุติคุณกินข้าวเนี่ยคุณอิ่มคนเดียวใช่ไหม คือมันเคยมีพราหมณ์เนี่ยเคยทูลถามพุทธเจ้า ว่าไอ้บุญกุศลที่อุทิศไปเนี่ยนะคือคือคือต้องบอกงี้ถ้าบุญกุศลนั้นน่ะเราไม่ได้ยกให้มันเอาไปกันไม่ได้ นะการยกให้เนี่ยคนที่รับก็ต้องมีฐานะที่รับได้ด้วยนะก็มีพราหมณ์เนี่ยไปทูลถามพุทธเจ้าว่าบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำอุทิศให้เนี่ยไปถึงแก่ญาติของข้าพเจ้าหรือไม่พุทธเจ้าก็บอกว่ามันไปถึงแก่ญาติที่เป็นเปรตสาโลหิตแล้วเท่านั้นน่ะ นะฮะฐานะอื่นเป็นไปไม่ได้หมายความว่าบุญกุศลที่เราทำไปเนี่ยมันจะไปถึงแก่เปรตที่เป็นญาติสาโลหิตเราคือญาติของเราที่เป็นเปรตอ่ะ พราหมณ์ก็บอกเอาถ้าเกิดญาติไม่ได้เป็นเปรตเนี่ยมันจะถึงไหมนะพระเจ้าบอกว่าฐานะนั้นเป็นไปไม่ได้ทำไมถึงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเกิดเวียนเกิดเวียนตายมาหลายรอบมันต้องมีญาติสักคนหนึ่งเป็นเปรตอ่ะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยการอุทิศส่วนกุศลเนี่ยจะถึงแก่เปรตญาติสาโลหิตนะเป็นที่แน่นอนส่วนญาติที่เราตายไปไอ้ที่ตายไปนั่นน่ะนะฮะเขาอาจจะไปเกิดเป็นเทวดาก็ได้นะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ได้ฉะนั้นเนี่ยเป็นฐานะที่ไม่สามารถบริโภคบุญที่เราส่งไปให้ได้นะคือบุญบุญกุศลมันก็คือพลังงานอย่างหนึ่งเหมือนพลังงานแสงอาทิตย์อ่ะ และไอ้เรื่องที่บอกว่าเนี่ยนะฮะเออเขาขโมยดวงไปแล้วมันดีมันมันทำให้เอ่อร้ายอย่างนั้นดีอย่างนี้ต้องบอกงี้บางทีดีร้ายเนี่ยบางทีมันก็เกิดจากจิตเราอุปทานด้วย ผมก็อุปมาง่ายๆนะคือเราเชื่อคือเราเชื่อหรืออุปทานว่ามีผีใช่ไหม ผมก็เลยย้อนถามว่าแล้วคุณเคยเจอผีเป็ดไหม ผีไก่ นะผีหมาผีแมวไอ้พวกนี้มันก็ตายไปไม่ใช่เหรอไม่เห็นมันจะมาหลอกเราเลยเนาะแต่เราอุปทานไปว่ามันมีเฉพาะผีคนนี่ เราก็จำเพาะว่าจะต้องอุปทานร่วมกันอะและเป็นอุปทานหมู่ด้วยนะเอออุปทานว่ามันเจอผีคือเอาง่ายๆนะสมมตินะถ้ามันมีคนบอกว่าตรงนี้ผีเฮี้ยน มีจริงเปล่าไม่รู้อะ แต่คนหนึ่งก็พูดว่าเฮี้ยน อีกคนหนึ่งก็พูดว่าเฮี้ยน อีกคนหนึ่งก็พูดว่าเฮี้ยน ไปไปมามาชาวบ้านหลายๆคนก็บอกว่าเฮี้ยน พอเราได้ยินนะ เราก็เชื่อเป็นหนักแน่นเลยว่ามีผีเฮี้ยนจริง นะฮะ พอมันเกิดเรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็ปรุงแต่งนะ อันนี้คืออุปทาน อุปทานว่ามีมันก็มีฮะ อุปทานว่าไม่มีมันก็ไม่มี เพราะเรารู้ไงนะ หรือเขาเล่าว่าเราอุปทานตามเขาไป ปัญหาก็คือหลวงพ่อพุทธทาสแกก็เคยถามนะ บอกว่าไอ้ ไก่นะปลาที่คุณกินน่ะ ไก่ที่คุณกินทำไมมันไม่มาหักคอคุณบ้างอ่ะ คุณก็ฆ่ามันไม่ใช่เหรอ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เออ เพราะเราไม่เคยอุปทานว่ามันมีผีไก่ผีม้าผีเป็ดผีแมวเนาะ เออ เราอุปทานแต่เฉพาะมีผีคนเนี่ยไม่เห็นมีผีไก่มาขันเอกอีเอกเอกข้างหูเราเลยเนาะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย อย่างที่บอกผีบางทีเนี่ยมันก็เกิดแต่อุปทานเป็นเหตุ บางทีมีนะมันมีนะ แต่เราเนี่ยดันพาไปอุปทาน อุปทาน อุปทานไม่พอนะปรุงแต่งให้น่ากลัวเข้าไปอีกนะ เขาเรียกว่าปรุงแต่งให้มันเกิดความหลอนน่ะนะ พุทธเจ้าถึงบอกไงนะ จิตใจของเราเนี่ยหลอกลวงเรามาเนิ่นนานเกินกาลแล้ว นะ ก็คือจิตใจเรานี่เราหลอกลวงเราเอง ฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้เรื่องขโมยดวงเนี่ยนะ มันขโมยกันไปไม่ได้ แต่ไอ้ที่มีเนี่ยที่พอเห็นจะเป็นจริงได้ก็คือการทำคุณไสยใส่กัน อันเนี้ยมีไม่ใช่ไม่มี คือคุณไสยมันก็เหมือนการวางยาพิษอ่ะเราถามว่าเนี่ยมีการวางเอาเอายาพิษให้คนอื่นกินนี่ก็คือคุณไสยอย่างหนึ่งนะ คือไสยศาสตร์เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่า คำว่าไสยศาสตร์นะแปลว่าวิทยาศาสตร์ก็ได้นะฮะ คืออะไรก็ช่างนะ ที่มันไม่ใช่พุทธศาสตร์อ่ะ มันไสยศาสตร์ทั้งนั้นอ่ะ คณิตศาสตร์มันก็ไสยศาสตร์ฮะ วิชาเคมีมันก็ไสยศาสตร์ฮะ ไอ้เล่นแร่แปรธาตุผสมประหลอดนี่มันก็ไสยศาสตร์ ฉะนั้นเนี่ยทำคุณไสยก็คืออาจจะวางยาใช่ไหมอ่าวางยาเอ่อทำน้ำมันพรายนี่มันก็เป็นน้ำมันเสน่ห์มีกลิ่นหอมใช่ไหมฮะ พออุปทานไปว่ามันทำให้คนรักคนหลง อำนาจอุปทานมันก็ทำให้มีฤทธิ์ ฤทธิ์มันเกิดจากการอุปทานนะ ไอ้ที่เรามาเกิดนี่ก็เพราะอุปทานนะ อุปทานมันก็เลยมา ฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องขโมยดวงเนี่ยผมต้องบอกงี้ก่อนว่าถ้าเกิดเราเป็นชาวพุทธเนี่ยนะ ตัดทิ้งไปเลยฮะ นะ ตัดทิ้งไปเลย คือบอกเลยขัดกับคำสอนพุทธเจ้าโดยชัดแจ้งอ่ะ แต่ไอ้ทำไสยศาสตร์เวทมนต์เนี่ยนะมันมีพราหมณ์มันก็มีพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงปฏิเสธ แต่มันเป็นเรื่องไร้สาระที่มันเสียเวลาเปล่า หมายความว่าอย่างก็เอาไงภาวนาเนี่ยนะการภาวนาหรือสวดสวดมนต์เนี่ย พราหมณ์เขาก็ทำกันเนี่ยอ้อนวอนพระเจ้าอ่ะนั่งสวดนะมันเกิดฤทธิ์จริงๆแต่มันเป็นสมาธิอย่างอ่อนๆหมายความว่า นะฮะคือคุณสวดเนี่ยมันเกิดพลังจิต อย่างหนึ่งขึ้นมาแต่พุทธเจ้าบอกว่าคุณไปเสียเวลาทำไมเปรียบประดุจอย่างคุณหยดน้ำอ่ะใส่หินเนี่ยมันโอ้โหกว่าจะแตกนะทำไมไม่เอาค้อนปอนหรือเหล็กทั่งทุบมันไปเลยอ่ะก็คือการทำกรรมฐานหรือฌานสี่ไอ้นั่นมันเห็นผลเร็วสุดนะพุทธเจ้าก็เลยบอกให้ให้ทำสมาธิสี่ขั้นนะปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานเอาให้มันครบนะครบสี่มันก็แสดงฤทธิ์ได้ปัญหาก็คือว่า ผมก็เลยบอกว่าเออคือไอ้ประเด็นที่ถามผมเมื่อวานเนี่ยเรื่องแก้คุณไสยเนี่ยมันอีกอีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้ที่ว่าขโมยเอ่อความดีความชั่วคนอื่นหรือดวงคนอื่นไปเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเอาดวงของคนนั้นไปทำคุณไสยใส่อันนี้ทำได้ นะฮะมันมีทำกันเยอะแยะในสมัยอยุธยานี่โหป่าเถื่อนกว่านี้เยอะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณไปดูนะ เนี่ยมันมีภาพแชร์กันอยู่ที่บอกว่ามันมีเสือใช่ไหมฮะที่ไปปล้น คือมันเป็นโจรเนี่ยที่เรียกว่าเราจะเรียกว่าเสือเสือเสือนะ คือเขาประหารเนี่ยมันฟันคอไม่เข้า เขาก็เลยให้แม่เนี่ยนะฮะมาร้องขอว่าให้เขาคลายมนต์คือเอามีดเนี่ยฟันคอฟันไม่เข้า มีดเนี่ยในสมัยเขาบอกว่าสมัยรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หกนี่เอง คือสมัยก่อนเนี่ยนะพวกผมเคยได้ยินพระบางองค์เนี่ยที่เขาเป็นแบบนายพรานอ่ะเขาบอกอาบอาบน้ำว่านเขาแช่น้ำว่านนะฮะพอแช่น้ำว่านเสร็จก็คือมันมีสูตรของมันอยู่มันจะทำให้หนังเหนียวฉะนั้นนะมีดเนี่ยจะฟันแทงไม่เข้าเพราะเขาต้องเดินป่านี่นะฮะต้องไปโดนอะไรเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยจะต้องกินอ่าเขาเรียกว่าอาบว่านหนังเหนียวนะสมัยก่อนนะนะฮะเราก็ทำอาคมอะไรก็ประมาณเนี้ยเสร็จแล้วคนสมัยก่อนเนี่ยเขาสมาธิเข้มแข็งจิตเขาไม่หวั่นไหวเหมือนคนในปัจจุบันนี้ที่มีโซเชียลนะเออทำให้จิตใจเราหวั่นไปทางนั้นทีทางนี้ทีแค่คุณเจอข่าวนิดๆหน่อยๆคุณก็หวั่นไหวใช่ไหมฮะแต่คนสมัยก่อนเนี่ยจิตใจเขาตั้งมั่นนะอันนี้มันก็เลย มันก็เลยเป็นคำถามที่ผมขอตอบแล้วกันเพราะว่ามีหลายคนบอกให้ผมช่วยทำคลิปให้หน่อยผมว่า มันเรื่องไร้สาระ <laughs> นะคือไม่ได้ไม่ได้คือมันทำคุณไสยมันทำได้ไงแต่ขโมยบุญกรรมนำแต่งของคนเป็นไปไม่ได้นะเออและอีกอย่างหนึ่งผมก็ชอบประโยคนึงอ่ะที่บอกว่าอะไรนะเออคือเราอุปทานว่ามีแต่ผีนะผีมนุษย์อู้นะเจอผีตรงนั้นผีตรงนี้ นะเจอป่าช้าผีตรงนั้นตรงนี้แต่ทำไมไม่เห็นเจอผีไก่ที่คุณกินกันทุกวันน่ะมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งถูกไหมฮะผีแมวทำไมคุณไม่เห็นผีแมวกระโดดมาหลอกหักคอคุณบ้างเนอะ ผีผีหมาเอานะไม่เคยเห็นเนาะเพราะเราไม่อุปทานไงพอไม่อุปทานมันก็เลยไม่มีผีพวกนั้นมาหลอกไงแต่วันหนึ่งถ้าเกิดคุณอุปทานผีหมาเลย นะฮะบอกว่าเนี่ยมันมีผีหมาอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยสมมุตินะผมเอาแบบแบบคนในพื้นที่เลย คือผมบอกว่าเนี่ยตรงนี้มันมีผีหมาสีดำตัวหนึ่ง นะฮะเคยเดินเพ่นพ่าน เสร็จแล้ววัยรุ่นที่เกิดใหม่เนี่ย นะเขาไม่รู้ไอ้นี่ก็แก่ตัวแล้วไงนะอายุเยอะแล้วเล่าแล้วก็น่าเชื่อถือซะด้วยนะเสร็จแล้วคราวนี้ไอ้ไอ้เด็กนะมันก็เชื่อตามนะว่ามันมีผีหมาจริงๆพอเห็นอะไรคุ้มๆกูก็ฟันมาละผีหมาแน่นอนนะเพราะอีตาลุงคนนั้นนะนะมันบอกว่ามีผีหมาอยู่ตัวไล่กัดคนนี่อุปทานเลย จริงๆไอ้ตาลุงคนนั้นนะโกหกหลอกเด็กไปงั้นนะนะฮะว่ามีผีหมาแต่จริงๆมันไม่มีนะพอไม่มีมันก็อุปทานกันไปใหญ่เอ้าเสียงเล่าเสียงลืออ้างเล่ากันไปต่อๆกันไปเป็นตำนานแล้วคราวนี้ว่ามีผีหมาดำเล่าไปเล่ามาเริ่มมีอนุสาวรีย์ผีหมาดำนะเอามาขูดหวยต่ออีกเอาจุดธูปเก้าดอกเอามีคนดันผ่าถูกหวยเอามีผ้าเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเอาไปกันใหญ่เลยคราวนี้ นี่เกิดจากคนโกหกคนเดียวใช่ไหมว่ามีผีหมาดำยาวเลยคราวนี้เป็นมหาภารตะเลยเล่ากันไปยันชั่วลูกชั่วหลานน่ะนี่คือที่สิ่งที่พุทธเจ้าทรงตรัสว่ามันคือการอุปทาน พุทธเจ้าทรงชี้ว่าเนี่ยคืออุปทาน เพราะมันไม่มีมันไม่มีแล้วก็อุปทานกันไปเรื่อยแล้วก็ปรุงแต่งสร้างสรรค์จินตนาการไปเรื่อย นั่นแหละคือสิ่งที่มามันเหมือนมีอยู่ที่ที่หนึ่งอ่ะ คือผมจำได้เลยนะมีคนมาเล่าให้ผมฟังว่า แกน่ะไปหลอกเด็กนะฮะว่าตรงนี้มันมีคนแขวนคอตาย เสร็จแล้วไอ้เด็กมันก็เชื่อสินะอีตาลุงมันทำให้เนียนมันก็เอาเชือกไปมัดจริงๆเชือกตรงนั้นน่ะมันไม่ได้เป็นเชือกที่เขามัดไว้แขวนคอตายหรอกมันเป็นเชือกที่เขามัดไว้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเสร็จแล้วปรากฏว่าเขาก็ตัดไปแต่เชือกมันก็เหลือแต่เชือกนะมัดห้อยลงมา ไอ้ตาลุงคนนี้มันก็บอกว่าน่ะเป็นเชือกที่คนผูกคอตาย ไอ้เด็กมันเชื่อสินะมันก็เล่าต่อกันไปเรื่อยว่ามีคนผูกคอตายตรงเนี้ย นะฮะไปไปไปมามาก็เริ่มหลอนละหลอนไปเองนะจะผ่านตรงนี้ก็เห็นเชือกอันนี้ก็ผูกคอตาย รู้ไหมมันมาถึงบางอ้อเมื่อไหร่มันมีคนที่รู้ว่าเชือกนั้นคือ ไม่ใช่เชือกผูกคอตายหรอกเขามาผูกอะไรบางอย่างเพื่อทำอะไรบางอย่างนี่แหละนะฮะไม่ว่าเป็นโรงลิเกหรืออะไรสักอย่างเนี่ย คนมันก็เลยรู้ความจริงเข้ามันก็ถึงบางอ้อว่ามันไม่มีใครผูกคอตายตรงนี้เห็นไหมแค่ความจริงทำลายอุปทานทุกอย่างพุทธเจ้าถึงบอกไงว่าดับอวิชชาก็คือให้รู้ความจริงได้อุปทานทั้งหลายมันจะพังทลายลงมาหมดเลย นะฮะนั่นก็คือความจริงพอรู้ความจริงเสร็จอุปทานที่บอกว่ามีคนผูกคอตายมันเลยไม่มีไอ้ความกลัวที่เกิดขึ้นมันคือการปรุงแต่งขึ้นมา เออเนี่ยเห็นไหมผมถึงบอกไงว่าไอ้บางทีนี่มันก็เป็นเรื่องอุปทานปรุงแต่งกันทั้งนั้นนะนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังสำหรับวันนี้สำหรับคนที่ถามมาแล้วที่ผมทำคลิปนะผมก็บอกว่าผมไม่ทำหรอกเสียเวลาแต่จะเล่าท้ายคลิปแล้วกันนะก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ